วิธีการคัดลอกลิ้งค์หรือ ยู อาร์ แอล ใน Line Voom สำหรับ line OA เพื่อเพิ่มยอดขาย สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมาแนะนำวิธีการคัดลอกแล้วก็แชร์ลิงก์นะครับ ใน Line Voom ของ line OA นะครับ ไม่ใช่ใน Line นะ ใน line OA นะครับ เพราะว่า Line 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 Voom เนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ Line Voom ทั่วไปกับ Line Voom ที่เราเอาไว้ทำตลาดนะครับ เพื่อเพิ่มยอดขายสำหรับธุรกิจต่างๆ อันนี้คือเราต้องรู้นะครับเพื่อนๆ และแยกออกจากกันนะ มันใช้รวมกันไม่ได้นะครับ ทีนี้การที่เราจะเข้ามาคัดลอกเนี่ยวิธีการเนี่ยก็มีหลายแบบหนึ่งเลยคือเราเข้ามาที่หน้าไทม์ไลน์หลักของเราก่อน หน้าไทม์ไลน์หลักของเราก็คือตรงนี้นะนะครับ เราคลิกที่ตัวเราใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาที่โพสต์ของ Line Room เห็นไหม เนี่ยเราก็จะเข้ามาในหน้าของ Line Room ของเรา แต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็ไม่ขึ้นมาเห็นไหมครับเพื่อนๆมันก็ไม่ขึ้นรูปไม่ขึ้นอะไรมาให้เรานะครับ ก็เราเองเนี่ยก็จะต้องเข้ามาที่หน้าหน้า Voom ก่อน หน้า Voom ตรงนี้นะนะครับ แล้วก็ขึ้นไปที่ข้างบน นะครับ แล้วก็กดที่ตรงรูปเรารูปเรานะครับ อ่ะก็จะมี Line ที่เป็น Line Voom ของ line OA ขึ้นมานะครับ ก็คืออันนี้ นะครับ ก็คือเป็น Line ที่เป็นทางการ อันนี้เนี่ยนะครับจะเป็น line OA ซึ่งเวลาเราคัดลอกมา เราคัดลอกลิงก์หรือแชร์ไปในที่อื่นๆเนี่ย เวลามีคนเข้ามาเนี่ยเขาสามารถกดติดตามเราได้ นะครับ กดติดตามเราได้ แต่ไม่ได้ติดตามใน Line ปกตินะครับ จะเป็นการติดตามใน line OA ซึ่งเหมาะกับใคร เหมาะกับสำหรับท่านที่มี ธุรกิจเป็นของตัวเอง ธุรกิจทุกๆธุรกิจได้หมดเลย หรือ หรือเพื่อนๆที่ต้องการเข้ามา เขาเรียกว่าอะไร เข้ามาเล่น เข้ามาแชร์วิดีโอสั้นๆของตัวเอง ก็ต้องต้องมีก็ต้องสมัคร line OA เช่นกัน นะครับ ซึ่ง เรื่องวิธีการสมัครหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมแนะนำวิธีการไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการคัดลอกนะครับ เราจะคัดลอกลิงก์ในส่วนของ Line Line Voom ใน line OA ของเราเนี่ย เอาไปเพิ่มยอดขายยังไง สมมุติว่านะครับเราแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนที่เป็น เราอยากอยากจะ โปรโมทธุรกิจ หรือเราทำเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ เพื่อไปเพิ่มยอดยอด sub เพิ่มยอด ผู้ติดตามไม่ว่าจะเป็นใน TikTok หรือใน YouTube เนี่ย เราก็สามารถทำได้นะครับ โดยการที่เราอัปโหลดวิดีโอขึ้นมา พอเราอัปโหลดแล้วเนี่ยนะครับ เราจะต้องคัดลอกลิงก์เหล่านี้เนี่ยไปโพสต์ที่ไหน ไปโพสต์ที่เฟซ ไปโพสต์ที่สถานที่อื่นๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะคัดลอกยังไง ในวิธีที่หนึ่งเนี่ยคือเราเข้ามาที่หน้าไทม์ไลน์ของเรา นะครับ พอเราเข้ามาที่หน้าไทม์ไลน์ของเราเนี่ย เราจะก๊อปข้างล่างตรงนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะ เราจะต้องเข้าไปกดตรงนี้ที่เป็นรูป ชื่อของเราเนี่ยนะครับ กดเข้าไป พอเรากดเข้ามาแล้ว อันนี้เราอยู่ในหน้าของ line OA นะครับเห็นไหมในอยู่ในหน้าของ line OA สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำก็คือนะครับเลื่อนลงมา แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นว่าตรงนี้มันจะมี เรื่องของการแชร์ลิงก์เห็นไหมนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยผมก็ ใส่ข้อมูลเพิ่มขึ้นมาอ่าอย่างเงี้ยผมอยากให้คนเข้ามาติดตามช่อง TikTok ของผม ผมก็โพสต์รูปวิดีโอแล้วก็ตามด้วยลิงก์ช่องของผมลงไป อย่างเงี้ยนะครับ เพื่อให้เขาเข้าไปดู แต่เขาจะกดติดตามเราหรือไม่เนี้ยก็เราอาจจะต้องมีคอนเทนต์หรือมีข้อความแจ้งเขาว่าช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยเพิ่มยอด sub ได้ หรือถ้าเราเป็นถ้าเราทำเป็นสมมติว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการโปรโมทสินค้า นะครับการเป็นการโปรโมทสินค้าไอ้ตรงข้างล่างตรงนี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นเนื้อหานะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของการติดตาม ทีนี้เนื้อหาเนี่ยก็ต้องไปดูต่อว่าถ้าเกิดว่าเราขายสินค้าออนไลน์เนี่ยมันมีเนื้อหาอันไหนหรือเปล่าที่ห้าม นะครับเพื่อนๆก็อาจจะเข้าไปลองค้นหาดูว่าเฮ้ยเราจะทำวิดีโอแนวไหนเราจะโพสต์แนวไหนอะไรยังไงเนี่ยใน Line Voom ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวช่วงท้ายไปดูกันละกันเดี๋ยวเพิ่มเติมให้นะนะครับว่าเฮ้ยเราจะไปถ้าเราอยากทำวิดีโอสักอันนึงเกี่ยวกับการขายเนี่ยเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูว่าเราสามารถเรียนรู้จากคนที่เขาทำเอาไว้ก่อนนี้ได้หรือเปล่านะครับอ่ะอ่ะเสร็จแล้วนะครับเรามาคัดลอกลิงก์กันนี่เลยให้เรากดตรงนี้นะ พอเรากดมาแล้วเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะแชร์ไปที่ Line Voom ของเรา Line Voom อันนี้เนี่ยก็คือหน้า Voom ที่เป็นเอ่อ Line ปกติ กับการคัดลอกลิงก์หรือว่าแชร์ไปในสื่อต่างๆในกลุ่มต่างๆให้เพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถแชร์ได้เดี๋ยวผมจะคัดลอกลิงก์นะจากอันนี้นะครับ ก็กดคัดลอกไป อ่ะเห็นไหมเสร็จแล้วนะครับอ่ะทีนี้เราจะไปไหนล่ะสมมติว่าเราจะไปโพสต์ที่ใน Facebook เราก็กดเข้ามาที่ Facebook ของเราปุ๊บ เอามาวาง ตรงนี้มันจะขึ้นเป็น Line Voom แต่เดี๋ยวเราดูตรงนี้ว่าจะขึ้นเป็นเป็นรูปวิดีโอหรือว่าอะไรอ่ะเห็นไหมก็จะขึ้นเป็นรูปวิดีโอของเรามา แบบนี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ที่ที่รู้คือเป็น Line Voom เห็นไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ เราสามารถลบออกได้ไหมอ่ะเราลองดูนะถ้าเราลบออกมันจะหายไปไหม อ่าไม่หายใช่ไหมก็เราลบได้พอเราลบได้เราก็อาจจะใส่เนื้อหาเข้าไป อ่า อ่าเราอาจจะใช้คำว่าชมคลิปวิดีโอคลิก นะชมคลิปวิดีโอคลิกนะโอเคไหมเดี๋ยวเราลองโพสต์ไป นี่คือผมโพสต์ไปแล้วนะ ผมโพสต์ไปแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าถ้าเกิดว่านะครับถ้าเกิดว่า เราเราโพสต์ไปแล้วแล้วถ้าเราเข้ามาคลิกล่ะมันจะไปหน้าไหนอ่ะผมคลิกแล้ว นี่ ก็คืออ่ะผมผมขอกดภายหลังทีนี้นะครับมันจะมีสองส่วนส่วนที่คนที่มีนะครับ Line Voom นะครับหรือว่า line OA ก็สามารถเข้าจากลิงก์นี้ได้หรือว่าเข้าไปภายหลังก็ได้อ่ะผมกดเข้าภายหลังนะอ่ะ เห็นไหม คือเพื่อนๆของเราเนี่ยเขาก็จะเข้ามาที่หน้านี้ได้ ซึ่ง Line Voom นะครับก็จะถูกพัฒนามาให้เป็นเว็บไซต์อยู่บนเว็บไซต์ซึ่งเราก็สามารถเปิดดูได้เห็นไหมจะมีเปิดแอปเห็นไหมเปิดที่แอปนะครับได้ด้วยหรือว่าจะเปิดดู จากหน้านี้ก็ได้ ถ้าเปิดไปที่แอป มันก็จะวิ่งไปไหนอ่ะกดเปิดที่แอป ก็จะวิ่งเข้าไปที่หน้า line ออกไปที่หน้าของ line OA ของเรานั่นเองอันนี้ก็คือ line OA นะครับซึ่งตัวเราเอง ผู้เล่นเองก็จะต้องมี line OA ถ้าไม่มีก็จะไม่สามารถใช้งานได้ โอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องเข้าใจก่อนนะนั่นแปลว่าเราจะต้องมีสองแอปพลิเคชันอยู่ด้วยกันหนึ่งนะครับ line ปกติ นะครับสอง line OA นะครับโหลดเอาไว้เลยเพื่อนๆควรมีในยุคนี้ต้องมีสองตัวนี้คู่กันนะครับต้องมีคู่กันนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าหลายๆท่านเนี่ยทำธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องมี line OA ซึ่งเหมือน line เองเนี่ยเขาก็จะต้องการสร้างนะครับให้ตัวเราเนี่ย ใช้เหมือนบังคับใช้ line OA ไปด้วยในตัวเพราะว่าจะใช้ Line Voom ได้เพื่อนๆก็จะต้องสมัคร line OA ถูกไหมครับ นั่นแหละเพราะฉะนั้นก็ไปโหลดตรงนี้เอาไว้ด้วยเพิ่มเติมเวลาเราเชื่อมโยงระหว่าง Line Line กับ Line OA เนี่ยก็ไม่มีอะไรก็แค่กดติ๊กติ๊กติ๊กตามมันมันก็จะเชื่อมให้เราเลยเพราะว่ามันคือส่วนเดียวกันมันเป็นฟีเจอร์ที่ เป็นแอปที่เกี่ยวเนื่องกันเป็นเหมือนแม่ลูกเป็นพ่อลูกอะไรเงี้ยนะครับเพื่อนๆอ่ะโอเคไหมอันนี้ก็คือเรื่องของการคัดลอกลิงก์ในแบบที่หนึ่งทีนี้ในแบบที่สองเนี่ยมันก็จะมีสมมุติว่าเราเราพิมพ์ไปหาพิมพ์ชื่อเพื่อน ชื่อเพื่อนของเราอ่ะอย่างเงี้ยผมพิมพ์ชื่อเพื่อนเอาไว้ ผมพิมพ์ชื่อชื่อเพื่อนของผมไว้เอาไว้แล้วเนี่ยนะครับก็คือนายตุ๊กเห็นไหมครับผมก็คลิกเลยนายตุ๊กปุ๊บเข้าไป เห็นไหม แล้วทำยังไงต่อ แล้วทำยังไงต่ออันนี้คือผมจิ้มที่ชื่อผมนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ให้เรามาจิ้มตรงนี้ นี่เลยจิ้มเข้าไปครับ ปั๊บ เห็นไหมมันก็จะมีลิงก์ของ line ของเพื่อนเราเข้ามาเราก็มาคัดลอกตรงนี้แล้วเราก็แชร์ไป เห็นไหมก็ใช้วิธีการทำงานง่ายๆหรือว่าเราจะคุยแท็ก ทักหาหรือคุยกับเพื่อนก็ได้เห็นไหมครับเท่ากับว่า หนึ่งคน เท่ากับว่าหนึ่งคนหนึ่ง user เนี่ยนะครับเราจะมี ไอ ดี สอง ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี ที่เป็น line ปกติกับสอง ไอ ดี ที่เป็น line OA ถามว่าแล้วทั้งสองชื่อตั้งเป็นชื่อเดียวกันได้ไหมได้นะครับ คือเราสามารถตั้งชื่อ line ปกติของเราให้เหมือนกับชื่อ line OA ก็ได้ อ่าชื่อเดียวกันก็ได้อย่างอ่ะผมตั้งชื่อในตุ๊ก Infinity แปดแปด ก็เพื่อนๆก็ตั้ง ชื่อ line อีก line เป็น Infinity แปดแปด ได้เช่นกัน แต่ทีนี้ผมไม่ได้ตั้งเพราะว่า อ่าเนี่ยผมก็ใส่ แปดแปด เอาไว้ แต่ว่าเกี่ยวเนื่องกันเห็นไหม อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเพราะว่าอะไรอ่าจะได้ทำถ้าเกิดเราใช้รูปภาพรูปเดียวกัน ถ้าไม่ใช้ถ้าเราใช้รูปภาพรูปเดียวกัน เราจะจำไม่ได้ว่าไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าไหนเป็น line หลัก ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นเป็น line OA จนกว่าเราจะต้องคลิกเข้าไป เราถึงจะรู้ว่าอ๋ออันนี้มันคือ line OA นะ อันนี้มันคือ line หลัก อย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็อยากให้ให้ลองมาใช้เราก็ลองเล่นดูแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลาย ๆ ท่านที่ กำลังเริ่มสร้างธุรกิจกำลังหรือว่าสร้างธุรกิจอยู่แล้ว มีธุรกิจอยู่แล้วแล้วต้องการเพิ่มนะครับ ยอดขายเพิ่มยอดอะไรก็แล้วแต่ ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะครับเผื่อว่าจะช่วยเพิ่มได้ นะครับ จะช่วยเพิ่มยอดขายช่วยเพิ่มยอด sub เพิ่มยอดต่างๆได้ นะครับ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจบการบรรยายก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไป สวัสดีครับ